สวัสดีครับผม วันนี้ผมมาอยู่ในแมป Tower นะ ซึ่งมันง่ายสุดๆเลยนะ ดูนะ กระโดดเข้าสูง ซึ่งผมเพิ่งผ่านไปนะ เอ้ยโอ้ ผมจะตกเพราะพรมนี่แน่ ผมขอตัดไปตอนที่ไปถึงข้างบนสุดโน่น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 เลยนะ โอเค ไปกันเลย แต่ขอเล่นให้ดู นิดนึงนะว่ามันโคตรจะง่าย และโกงได้ด้วย คือไม่ใช่แบบพวกโปรนะ คือด้วยความที่ไอเนี่ยมันกระโดดสูงใช่ไหม มันก็จะแบบ โห ว้า โอเค ตกแล้ว ตัดเลย เฮ้ย ทุกคน ผมเจอตรงที่โกงได้ตรงนี้ไง เฮ้ย หามุมดีๆ แล้วก็ชอบไม่ได้ <laughs> ย่อนี่ไง นี่ไง เนี่ย โอเค ตัดเหมือนเดิมครับ โอเค ตอนนี้ผมมาอยู่ในจุดที่สูงอยู่เหมือนกันนะ ดูจากข้างล่างนะ โห สูงอยู่เหมือนกันนะ ก็มันมีแบบ ที่ให้โกงนะ เนี่ยโหม่หัวแบบเนี้ย ผมรู้เลยมีที่โกง ชิป นี่ไง คือสปริงมันกระโดดสูงสุดเลย มันทำให้แบบ โอ้โหเล่นคนง่าย โอเค เหมือนเดิมครับ ตัด แต่ตรงเนี้ย สะพานแบบเนี้ยผมมีกล ในการผ่านออก กำลังจะบอกเลย โอเค มันก็มีจุด โกงหลายอย่าง <laughs> นะ ด้วยสปริงอันเดียวก็สามารถทำอะไรแบบนี้ได้ โอเค ตัดมาเลยครับ โอเค ผมขึ้นมาปิด ทุย ผิดจุดนะ โอเค เหมือนเดิม ผมว่าผมขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ประตูคือ ตรงที่แบบเราถือเส้นชัยนะ เอ้ยเอ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ย ตัดเหมือนเดิมครับ โอเคนะ ตอนนี้ผมก็จะถึงเส้นชัยในอีกไม่กี่วินาทีนะ เอ้ย ไม่ใช่ว่ามาตกตอนนี้นะ ชุบ โดนเลเซอร์แล้วก็จะเลื่อนรถทีละนิดนะครับ อ้าว พูดเฉยเอ้ย แหลก นี่เจอประตูแล้ว เจอประตูแล้ว เล่นแบบสดๆให้ดูเลย ยาวโอเค พอเข้าประตูไปมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะว่ามาอยู่ห้องนี้แล้วเราก็จะได้ผมวิเศษนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ นี่เลย แล้วก็จะได้มาแล้ว ส่วนตรงนี้ก็คือ ตรงที่จะวาร์ปกลับไปด้านล่างนะครับ นี่นะครับ อีกแหละ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย